อันนี้จะรีวิวต้นกาบหอยแครงน้อยนะครับผม แพ็กเกจจะถูกพันมาอย่างนี้นะครับ จะมีฝาครอบกระถางกระถาง ตัวกระถางนี่จะมีเชือก สำหรับดูดความชื้นนะครับ เอาไว้ใช้ตั้งในออฟฟิศในบ้านก็ได้ แต่ก็ต้องเอามาตากแดดบ้างนะครับ หลังจากเราแกะออกมาเนี่ย แกะฝามาฝาเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ ตรงนี้มันจะมีขีดเอาไว้บอกระดับน้ำ ให้เรา เติมน้ำเข้าไป อ่า เพื่อ เอาไว้หล่อไอ้เจ้าต้นกาบหอยแครงนี้นะครับ อันนี้ก็จะต้นความสูงประมาณหนึ่งเซนนะครับ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับผม ลองดูแพ็กเกจมีการพัน ตัว แรปกันความชื้นออกให้นะครับ แพ็กเกจมาอย่างดี ส่วนวิธีติดตั้งปลูกก็กรีดออกครับผม ไม่มีอะไรมากกรีดออกเลย ออก ให้หมด แกะออกก็ แกะพลาสติกคลุมออกนะครับ ให้ตัวดินมันระเหยความชื้นได้บ้างนะเพราะว่าอันนี้ขนส่งเราก็ต้องพันไว้เนาะกันมันพัง หลังจากขนส่งเสร็จก็ปลูกลงดินก็ต้องแกะเขาออก นี่แกะออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้หน่อใหม่กำลังเพิ่งโตนะฮะ นี่หน่อใหม่กำลังเพิ่งโต อันนี้หน่อตายแล้วกำลังเหี่ยวโอเคช่างหัวมัน แล้วก็ไปวาง อย่างนี้ นี่นะครับ ก็วางลงไปเสร็จแล้ว แค่นี้เอง
ป้อนอาหารน้อง อืม